แกบอกแกจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ แม่ซื้อหวยทีใบสองใบบอกไม่ได้นะ งวดเนี้ยแม่ถูกแน่เราพูดอย่างนี้นะไม่ได้นะแม่ถูกแน่ แม่ซื้อมากกว่าสองใบ
เออใช่บอกต้องซื้อมากกว่าสองใบนะ
อ่าแม่ซื้อมากกว่าสองใบ แล้วก็บอก แล้วก็บอกถ้างั้นแม่ซื้อห้าใบห้าใบเลยดีกว่าถูกสามสิบล้าน แล้วบอกเหมือนครูปรีชาด้วยนะอย่าลืมเลียด้วยนะ <laughs> อย่าลืมเลียด้วยนะแกบอกไม่ต้องเลียเพราะแม่ซื้อผ่านแอป อ่าแล้วเราก็บอกว่า ไอ้กองสลากพลัดนะไม่ใช่แม่ซื้อผ่านแอปเป่าตังแกว่าไง พอแกบอกว่าแกซื้อผ่านแอปเป่าตังอ่ะ ไอ้บั้งไฟเหมือนบั้งไฟพญานาคอุปคุตอ่ะมันปุ้งปั้งมากกว่าเดิมเรารู้เลยแกถูกหวยสามสิบล้านแน่นอน เราบอกแม่ถูกสามสิบล้านแม่ให้ผมกี่บาท อาจารย์เอาเท่าไหร่ตอนที่ใส่กันอาจารย์เอาครึ่งหนึ่งได้นะได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วกันเอาสิบเปอร์เซ็นต์พอได้เท่าไหร่ก็ได้แกถามสิบแกแกนั่งคิดอะสามล้านสิบเออสามสิบล้านสิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แล้วเหมือนกับแกนั่งคิดแล้วว่าความงกของแก <laughs> เอออาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะไป ไปทัวร์ใต้อ่าเดี๋ยวแกบอกว่าจะนะว่าจะแกถูกหวยแกออกเองเพราะเราจัดทัวร์ขาดทุนทุกปีอ่ะ เออแกบอกเดี๋ยวแกออกเองเราบอกเออไม่เป็นไรถ้าถูกเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำอะไรค่อยว่ากัน อ่าเราบอกกันเดี๋ยวเอาเงินไปทำอะไรค่อยว่ากันแกก็นั่งคิดสามล้านได้พอแกได้คิดว่าสามสิบล้านเสียสามล้านได้ได้ทันทีเลยพอได้ได้ได้มาทันที
วันนี้มามอบเงินสามล้านให้อาจารย์แขกค่ะ
เนื่องเนื่องเนื่องจากอะไรครับ
เนื่องจากถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบสามสิบล้านค่ะ
ได้จากที่ไหนครับเนี่ย
ได้จากที่อาจารย์แขกค่ะได้จากที่นี่ค่ะ
วิหารเซียนมันตสยาม
วิหารเซียนมันตระสยาม
ที่นี่เลย
ค่ะ
ค่ะ
วัดมันมาวันที่ยี่สิบแล้วก็มาคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็ให้เลย และขอตรงๆอาจารย์ก็ให้ตรง
แล้วเลขนี้ได้จากจากใครครับ
ๆ อาจารย์ค่ะ อาจารย์เป็นคนบอกให้สามตัว แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ซื้อ ที่อยากที่อยากซื้อก็ซื้อได้หมดอะถูกทุกข้อ <chuckles>
คือให้เลขตรงๆมาเลย
ค่ะ แล้วก็มาตัดซื้อเอา
วันนี้เลยมา
มอบให้อาจารย์สามล้านบาทค่ะ
จากที่อาจารย์ช่วยเหลือเมตตาสั่งสอนทุกเรื่องเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องโชคลาภอันเนี้ย แต่ว่าซึ้งใจที่อาจารย์สอนทุกอย่าง อาจารย์สอนให้เราแบบใจเข้มแข็งมานะ สู้แล้วก็ต้องทำงาน แต่อันเนี้ยของคุณแม่คือมาหาอาจารย์ แล้วก็ แม่ก็มีประสบการณ์ชีวิตมากมาย แล้วก็เขาแบบมุ่งมั่นมากว่าความสุขของเขาคือรางวัลที่หนึ่งที่อยากจะต้องได้ เขาก็มาคุยกับอาจารย์ แล้วก็ได้อันเนี้ยแล้วเนี้ยแบบพวกพวกพวกเราเนี่ยแบบ ซาบซึ้งบุญคุณอาจารย์ แล้วก็ถ้าอยากถ้ามีโอกาสตอบแทนบุญคุณอะไรอาจารย์ได้เราก็อยากจะทำอันเนี้ยเงินเนี่ยแค่เป็นส่วนหนึ่งที่รู้ว่าอาจารย์จะช่วยคนแล้วก็ทำงานต่างๆ เราก็อยากให้เงินเนี้ย ได้เป็นประโยชน์ แล้วก็อยากมอบให้กับอาจารย์ไป ต่อไปอะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์จริง ๆ แบบ
เท่าไหร่ครับที่เอามามอบให้
ชีวิตเรา ก็เราถูกสามสิบล้าน เราให้อาจารย์สามล้านตรงเนี้ยค่ะ เงินจริง ๆ ไปขึ้นเงินสนามบินน้ำไปด้วยกันทั้งครอบครัวคือดีใจแบบ ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าเป็นคนดีทำอะไรประโยชน์ได้เราก็จะทำแล้วก็ เห็นอาจารย์เป็นแบบอย่างเป็นผู้มีพระคุณขอบคุณนะคะ <chuckles>
อ่านะให้ชีวิตร่ำรวยนะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ให้สำเร็จ
ค่ะ
อ่าอยากได้อะไรในทางที่ที่ดี
ค่ะ
ที่ถูกที่ควรก็ให้สำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ชนะอุปสรรคทั้งหมดแล้วก็
ค่ะ
ชีวิตเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าเราน่าจะมีโชคตามที่อาจารย์พูดหรือว่าตรงที่
คิดว่ามี เพราะตอนคุยกับอาจารย์ใจ ใจนิ่ง ๆ เย็น ๆ มากเลย
อืม
อืม ครับ
นิ่ง ๆ เย็น ๆ รู้สึกว่าเราอะต้องมีโชคอะ
ว่า
เพราะอาจารย์บอกอะไรก็ ทุกอย่างที่ผ่านมาก็ตรงทุกอย่างเลย ก็ได้
ครับ แล้วซื้อไปกี่คู่ครับ?
ซื้อไป ห้า ใบ
แล้วพอผลรางวัลออกมาเป็นไงครับตอนนี้ครับ?
ผลรางวัลออก
ก็ เออ ดีใจเนาะ
อืมตอนนั้นคิดไหมว่าจะถูก
<chuckles> อาจารย์ ก็แบบใจก็นิ่ง ๆ ก็คิดว่าอาจารย์ต้องให้เราแหละ <chuckles>
เออพอ
อืม
พอประกาศรางวัลที่หนึ่ง
ก็เราประกาศแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องหรอก มาดู ดูแล้วก็มาดู ดูมือถือก็ดีใจอะ
ครับ
เอออาจารย์
อืม
เราซื้อทางไหนครับเราซื้อทางไหน
ซื้อทางเป๋าตังค์
อ๋อเป๋าตัง
พ่อครับแล้วนอกจากเรื่องลอตเตอรี่อะครับที่ถูกที่ถูกครับมีเรื่องอื่นที่อาจารย์แขกพูดแล้วเราตรงอีกไหมครับแบบเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างที่แบบสร้างความประทับใจให้แม่เช่นแบบเตือนหรือว่าเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรพวกนี้ครับมีไหม
เรื่องฮวงจุ้ยก็โอเคนะ ที่ ที่ตรงมากคือแบบ อะไรนะ เดี๋ยว มันหลายอย่างแบบ อาจารย์ทุกอย่างพูดตรงหมดเลย เขาบอกว่า เออ คุณ แม่อยากไปเที่ยวไหน สวิตเซอร์แลนด์ เออ เดี๋ยวได้ไป แล้วบอกว่า เออ อะไรนะ
รักษาสุขภาพให้แข็งแรง
รักษาสุขภาพแข็งแรง
แล้วจะถูกรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
ซึ่งทักมาก่อนหน้านี้แล้ว ค่ะ
ท่านทักมานานแล้วบอกว่า ทักมาก็เป็นปีแล้วนะว่า "เจี๊ยบดูแลแม่ดี ๆ นะ ให้แม่แข็งแรงนะ แล้วแม่จะถูกรางวัลใหญ่ เพราะดวงแม่มีถูกรางวัลที่ หนึ่ง อยู่แล้ว"
ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เรา เอ่อเป็นวันตรงกับวันที่ห้าพฤศจิกายน ซึ่งวันนี้เป็นวันลอยกระทงที่ตรงกับวันพุธ เจตนาเราครั้งแรกดั้งเดิมเนี่ยก็คือเราจะทำพิธีหล่อพระอุปคุต ที่ท่านขึ้นมาจากเมืองบาดาลที่ตรงกับวันเพ็ญพุธก็คือวันลอยกระทง เอ่อเหตุการณ์เนี่ยที่มีปรากฏการณ์คนถูกหวยได้สามสิบล้านเนี่ย เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาเราได้ทำพิธี บูชาดาวกินเจที่นี่ แล้วก็ลูกศิษย์ครอบครัวเนี่ยเขามาร่วมพิธี แล้วเราก็ได้นั่งคุยกันเราได้นั่งคุยกันพอมีเวลาเหลือเราก็ได้นั่งคุยกัน เราก็ได้ชวนคุณแม่เขาเนี่ย ว่าให้เอาเศษทองเนี่ย ที่มันแตกๆหักๆก็ได้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ เอามาหล่อหัวใจพระอุปคุต แล้วพอดีว่า ลูกศิษย์ท่านเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องเอาเศษทองหักๆก็ได้อาจารย์ มีจี้มีจี้รูปหัวใจอยู่อันหนึ่ง อ่ามีจี้รูปหัวใจอยู่อันหนึ่งดั้งเดิมเลยเดี๋ยวจะเอาจี้รูปหัวใจเนี่ย หล่อพระอุปคุตองค์นี้แล้วกันหล่อหัวใจอุปคุตองค์นี้แล้วกัน อ่าอันนี้มันเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วก็ เราไม่ได้สามารถทำได้ตลอดเวลาเดี๋ยวคนจะหลงว่าเราจะทำได้ตลอดเวลาในเรื่องนี้นะ เราก็เห็นเป็นรูป เห็นเหมือนดูโทรทัศน์เนี่ยเป็นอุปคุตเนี่ย ยืนบนเต่าลอยขึ้นมาข้างๆหัวเขา แล้วก็เปิดบาตร อ่าเปิดบาตรแล้วในในภาพที่เราเห็นเนี่ย คือลูกศิษย์เนี่ยท่านเนี่ย เขาได้เอากล้วยน้ำว้าสองใบใส่ลงไปในบาตรพร้อมกับน้ำตาลปี๊บที่เป็นแว่นกลมเนี่ยใส่ลงไปในบาตร แล้วก็อุปคุตเนี่ยท่านยิ้ม อ่าท่านยิ้มเราก็เลย รู้ด้วยเจตนาเรารู้ด้วย รู้ด้วยตัวเองว่า อุปคุตองค์เนี่ยได้มาโปรด โยมผู้หญิงท่านนี้ก็คือลูกศิษย์เราคนนี้แล้ว เราก็เลยได้บอกลูกศิษย์ไปว่า ชีวิตเนี่ยอยากได้อะไรมากที่สุดด้วยอานิสงส์แห่งบุญของ ทาน ที่โปรดผู้ที่ถอดสมาบัติอย่างอุปคุตเนี่ย เขาจะต้องได้ตามที่เขาอธิษฐานแน่ ด้วยกุศลแห่งใจเขา เราบอกว่าให้เขาเอาเศษทองเล็กๆอะไรก็ได้ให้แตกหักเนี่ยมาทำแต่เขามีใจเป็นกุศลซึ่งเขาก็ไม่ใช่คนร่ำรวยนะ แต่เขาเนี่ยมาช่วยงานเราเวลาเรามีพิธีกรรมอยู่ตลอดเวลา เขามีทองติดตัว เป็นทองสำรูปพรรณโดยไม่แตกหักด้วย และอยู่กับเขาตลอดเวลาเนี่ยเขามีใจอันบริสุทธิ์ที่เขาจะทำทาน โดยการที่เอาทองเนี่ย มาหล่อหัวใจผู้อุปคุต เรารู้เลยว่าเนี่ยอุปคุตเนี่ยได้มาโปรดบุคคลผู้นี้แล้วที่มีใจอันเป็นกุศล ในชีวิตแม่เนี่ยอยากได้อะไรที่สุดเอาณตอนนี้เลย เขาบอกอาจารย์แม่อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อพอเขาบอกแม่อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ภาพในสมาธิเราเนี่ยก็เห็นเป็น เหมือนบั้งไฟพญานาคนะผุดขึ้นมาจากน้ำ เรารู้เลยว่าเขาได้เขาได้มหากุศลเขาเนี่ยทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาสมปรารอยากจะสมปรารถนาแน่นอน เราก็เลยบอกแม่ งวดนี้แม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแน่ แม่เราก็ถามกันนะแม่ซื้อหวยทีละกี่บาท เขาก็บอกว่าแม่ซื้อหวยทีละสองร้อยห้าร้อย พันพันสองพันอ่ะถ้าแม่มีเงินแม่ก็กล้าซื้อนะ อ่าแล้วด้วยด้วยการที่เรารู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นคนแบบเสียดายเงินอ่าเสียดายเงิน เราก็ได้บังคับลูกสาวเขาซึ่งปกติผมจะไม่ทำแบบนี้นะผมก็ได้บังคับลูกสาวเขาที่ชื่อเจี๊ยบเราบอกว่าเจี๊ยบ เอาเงินให้แม่หมื่นหนึ่งซื้อหวยงวดนี้เลยซึ่งปกติผมจะไม่ทำแบบนี้นะบอกให้ทุกคนรู้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ผมทำกับทุกคนนะ เนี่ยเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมบังคับเขาว่า เจี๊ยบเอาตังค์ให้แม่หมื่นหนึ่งซื้อหวยเพราะผมรู้ว่าเขางกเขาไม่ซื้อแน่ และเขาจะได้บุญนะเนี่ยคือเขาจะได้อานิสงส์ของบุญเนี่ยไม่เต็มที่เพราะเขาไม่ซื้อแน่ ผมก็บังคับให้เขาว่า เจี๊ยบเอาตังค์ให้แม่หมื่นหนึ่งนะซื้อหวย อ่าแล้วก็เจี๊ยบเนี่ยได้โอนเงินให้แม่ไปหมื่นหนึ่ง แล้วแม่เขาก็หันมาถามผมว่าอาจารย์ แล้วจะซื้อเลขอะไรล่ะ คราวนี้ใน นิมิตที่ผมเห็นเนี่ย พระอุปคุตบาทพระอุปคุตที่เปิดอยู่เนี่ยในบาทท่านเนี่ยก็มีเลขแปดเก้าแปด แปดแปดเก้า เก้าแปดแปดมันสลับอยู่สามตัวเนี่ย แต่ไม่มีใครรู้นะเราไม่ได้บอกเขาเราก็บอกเขาว่าแม่ อ่าที่ผมเห็นอ่ะ มันเป็นแปดเก้าแปดแม่ซื้อเป็นไหม เขาบอกแม่ซื้อเป็นอาจารย์มันกลับแค่สามประตูเอง จริงๆเราไม่ได้เชิญชวนให้คนเล่นหวยนะฟังให้จบนะ แล้วเราบอกแม่ไปซื้อเลยนะแม่ไปซื้ออ่าแม่ไปซื้อ แม่แม่ซื้อให้หมดเลยนะแม่ซื้อให้หมดเลย ทั้งสามตัวเนี่ยก็คือแปดเก้าแปดเก้าแปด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 เก้าเนี่ยแม่ซื้อให้หมดเลย อ่า แล้วเงินแม่ซื้อเป็นไหมเราก็ย้ำว่าแม่ซื้อคำว่าแม่ซื้อเป็นไหมของเราอ่ะเรารู้ว่าเขางก เขาซื้อไม่หมดหมื่นแน่ อ่าเขาก็ย้ำว่าแม่ซื้อเป็นแม่ซื้อเป็นเอาเอาโอเคแม่ซื้อเป็น เราก็ถามแม่ซื้อลอตเตอรี่ทีกี่ใบ เขาก็บอกแม่ซื้อลอตเตอรี่ทีละสองใบ เราบอกครั้งนี้ไม่ได้แล้วนะแม่นะแม่ต้องซื้อมากกว่าสองใบ เพราะว่าเนี่ยเป็นโชคใหญ่ที่แม่จะได้ที่แม่ตั้งใจอธิษฐานครั้งนี้แม่ได้แน่ เอออาจารย์ถ้างั้นแม่ซื้อห้าใบได้ไหม อ่ามันจะได้สามสิบล้านพอเขาพูดคำนี้ออกมาเนี่ย บั้งไฟพญานาคเหมือนบั้งไฟพญานาคที่อุปคุตเนี่ยก็ขึ้นแบบเฉลิมฉลองมากเลย ผมก็รู้ด้วยจิตผมเลยว่าเขาถูกหวยสามสิบล้านแน่นอน อ่าเราก็บอกเนี่ยแม่ แม่อย่าลืมเลียลอตเตอรี่ด้วยนะ <laughs> เราแม่อย่าลืมเลียลอตเตอรี่ด้วยนะ ด้วยความที่แบบเราสนุกสนุกของเราอะนะ แกก็บอกอาจารย์แม่ไม่เลียหรอกแม่ซื้อผ่านแอป อ่าเราก็นึกว่าแม่เขาจะซื้อผ่านแอป อ่ากองสลากพลัด อ่า เราบอกแม่ซื้อผ่านแอปกองสลากพลัดเหรอไม่ใช่อาจารย์แม่ซื้อผ่านแอปเป๋าตังแม่ซื้อประจำ พอแม่ก็บอกว่าซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย มันพุ่งแบบเฉลิมฉลองแบบเป็นงานมโหรียิ่งใหญ่มากเลยเราบอก แม่ถูกหวยสามสิบล้านแน่นอนแล้วเราก็แซวนะโดยนิสัยเราอะแม่ถูกหวยสามสิบล้านแม่ผมเท่าไหร่ อ่าแกก็บอกอาจารย์เอาเท่าไหร่อ่ะเราก็แกล้งบอกเอาครึ่งนึง แบ่งกันคนละครึ่งได้ไหมแกก็บอกได้อาจารย์ แม่ให้นะบอกเราเราก็บอกไม่ต้อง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 ให้ไม่ครึ่งไม่เอา เราเอาสิบเปอร์เซ็นต์พอแม่ผมเอาสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วเดี๋ยวถ้าแม่แม่ถูกแม่เอามาให้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเอามาสร้างวิหารเซียน ของมันตระสยามแล้วกันเพื่อเป็นที่ประดิษฐานผู้ประคุตองค์นี้ที่แม่ได้โชคไป แกก็ได้อาจารย์ได้ได้ได้ อ่าแล้วก็เนี่ยคือที่มาของแกถูกหวยสามสิบล้านด้วยอานิสงส์นะเรากำลังสิ่งที่เราอยากจะฝากบอกทุกคนไปนะ หลายๆคนเนี่ย มุ่งหวังว่าทำบุญทีเยอะๆ เพื่อจะได้ สิ่งตอบแทนกลับมาเยอะๆ จริงๆแล้วเนี่ยมันในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น สิ่งเนี้ยมันยืนยันได้ เพราะว่าเพียงแค่เศษเสี้ยวของจี้เล็กๆที่เขาพกติดตัว ด้วยกุศลของจี้ทองคำเล็กๆเท่านั้นนะ แต่เขามีใจอันบริสุทธิ์เนี่ย เขาถึงได้โชคอันนี้มาในการหล่อพวกเขาเนี่ยเราทำตั้งแต่เราวางแผนไว้ตั้งแต่ทีแรกว่า เราจะหล่อในวันที่ห้าพฤศจิกายน เพราะว่าตอนนี้ตามวิชาเราเนี่ยพระอุปคุตท่านขึ้นมาจากเมืองบาดาล แล้วท่านจะเสด็จกลับลงไปในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม อ่าเราก็เลยจะมีการเฉลิมฉลองพระอุปคุตเนี่ย ในองค์เนี่ยที่เราจะหล่อเนี่ยในวันที่สิบหกธันวาคมในวันที่สิบหกนะเราจะมีการเฉลิมฉลองอุปคุตที่เราหล่อวันนี้ เราจะจัดงานอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบหกในวันนั้นเนี่ย เราจะทำมหาทานโดยการแจกข้าวสารสิบตัน อ่าใครที่ อ่ารู้ข่าววันนี้แล้วนะหากท่าน อ่าฟังแล้วท่านอยากจะทำบุญสนใจเนี่ยหรืออยากจะมากราบสักการะพระอุปคุตที่มีประสบการณ์ครั้งเนี้ย ให้ท่านมาร่วมกันในวันที่สิบหก ธันวาคม ที่จะถึงนี้เดี๋ยววันที่เฉลิมฉลองพระอุปคุต แต่ในระหว่างนี้หากท่านมานะ มันจะมีบาตรใบใหญ่ตั้งอยู่ ในนิมิตที่เห็นเนี่ยเขาใส่กล้วยลงไปสองใบ กับน้ำตาลแว่นหนึ่งแว่นพร้อมกับสวายทับเป็นทาน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เชื่อตามนี้จากประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยท่านไม่ต้องเอาอะไรมามาก ท่านแค่เอากล้วยน้ำว้ามาสองใบ น้ำตาลแว่นหนึ่งแว่นเหมือนกับในนิมิตเราเนี่ยแล้วใส่ลงไปในบาตรผู้อุปคุตก็พอ ส่วนจะถวายทรัพย์เป็นทานให้อุปคุตเนี่ยไม่ต้องเยอะเห็นไหมเราย้ำเลยว่าไม่ต้องเยอะเพราะเขาก็ไม่ได้ทำเยอะ ก็ใส่ลงไปตามที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาแต่ครั้นี้ถ้ามันเป็น ทรัพย์เป็นเงินเนี่ยมันอาจจะดูแลรักษายาก เราอาจจะทำตู้ให้ท่านหยอด เอาแต่ตามที่ท่านมุ่งหวังแล้วกันไม่ต้องเยอะนะเราย้ำเลยว่าท่านไม่ต้องใส่ลงไปเยอะ เอาแค่ท่านสบายใจและมีจิตอันเป็นกุศลโดยไม่เคลือบแคลงว่าเงินนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปกินเงินนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องทำเอาใจเป็นกุศลพอเอากล้วยสองใบน้ำตาลแว่นหนึ่งอันกัจจัยอันเป็นกุศลเนี่ยมาสักการะผู้ประคุตพอ อ่าแล้วเราอยากจะบอกนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อ แต่เราอยากจะบอกว่าตอนที่เราเห็นนะว่าคนเนี้ยถูกหวยเนี่ย เราได้เห็นคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยอีกสามร้อยกว่าคน อ่า จากการที่มาบูชาพระอุปคุตครั้งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีความเชื่อนะท่านไม่ต้องทำอะไรเยอะ เอาใจเป็นกุศลเอากล้วยน้ำว้าสองลูก น้ำตาลแว่นหนึ่งอันมาใส่บาตรอุปคุต องค์นี้ก็พออาจจะทำให้ท่านเนี่ย ประสบโชคดีอย่างลูกศิษย์เราท่านนี้ สวัสดี